ไป ถีบไปเลย จับข้อแข็งแข็ง
เย้ นี่เป็น
เออ เอาเบรก
ที่ไม่เป็นคนชี้เอง
ให้ข้อแข็งแข็ง
แล้วออมคนชี้เป็น
มันถีบแห้ง
โอ้ยสู พ่อมันคือเป็นจังซี่
คนชี้
กันเลย ทำเบรกไว้
ขึ้นนั่งมันต่ำมันนั่น สูงไปอีก เอาไป
หน่อยหนึงพอดี
เอาลงจังหน่อยเดี๋ยว
ไปเปล่าไปที่ล่ะ
มึงไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยไผดึงดอก
ว้า อีเป็นเด้อได้นำบ่น้อง
ถีบเบิ้ง
เดี๋ยว ดูบักเคงไม่ได้ดอก มาสั่นหัวจักมันไป
เอาขาใส่ก้อนขึ้น ถีบไปคือของเก่าเจ้าละ ไป ถีบ ขึ้นสองขาเลย เอาขาขึ้นถีบไป มันบ่ลมดอกแม่ มันมีขาหลัง
ชี้ไม่เป็นเหรอ
มันสั่น
ไม่ชี้เอง
ถีบเลย ถีบข้อแข็งแข็งๆมันบ่ลมดอก เอา
พ่อมันคือแข็งแข็ง
เดี๋ยวแกะอันนี้ออก เอาคือขี่ได้วะ
ก็ชี้เอง
เอาไปยาขี่นะไป ไปดาวฝรั่ง
นั่นแม่น
จักรยาน
มันก็บ่เฒ่าปานใดแล้วอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ฮะ